นมตามะลิ ไม่แลกสด ทุกทุกจุดต้องควรเสมอ นา นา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  นมตามะลิ ไม่แลสด นะ
ทุกทุกหยด
ทุกทุกหยดต้องควรเสมอ นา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  แต่อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่ง ต่อไป คือนม
งมตามะลิไม่เริ่มเดิด เดิดเดิดเดิด
ต้องควรเสมอ
รสดีเสมอไม่ใช่เหรอ
นมตามะลิไม่เล็กทุกทุกเดินก่อนประมาณนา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 
นมเปรี้ยวดัชมิล
ดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิล คิด ส่วนผสมที่ดีมันคือวิตามิน ซีสูง ทำมาจากนม โค วัว มามามา เม็ดโรอันบีโน ทำให้เราอะวิ่งได้เร็วเพิ่มพลัง ยังไม่จบนะ
ต้องกวดสมาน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 า
นมวัว แดง เย่ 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 นมวัวแดงมันมีประโยชน์มันคือนมจืดทำมาจากวัวแดงไม่ใช่วัวปกติ ใครอยากกินก็ซื้อที่เซเว่นโลตัสหรือซีเจ
เซเว่นน่ะ
มา มามาแล้วเซเว่น ยังไม่จบบิ๊กซีด้วย แย่แย่แต่ยังไม่จบ นมโอนติน มามามาวิตามินบีสิบสอง ดีโค กามา โอเม สามหกเก้า เมนแคลเซียม วิตามิน รักษาตา แต่แต่แต่ฟังเสียงได้เยอะขึ้น เย่เย่เย่ ยังไม่จบนะคะ นมเปรี้ยว แต่อีกรสหนึ่งมันคือรสม่วงทำมาจากนมเหมือนกัน วิตามินซีสูง มันโอมีโนมา มา มา
รสผลไม้รวมไม่ใช่เหรอ
รสผลไม้รวม แล้วอันนี้คืออะไรนะ อ๋อ มันคือ
น้องโพ
นมจืดของ
น้องโพ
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 น้องโพ yeah น้องโพ มันมีแคซีน วิตามิน B B สอง B สิบสอง อืมอืม yeah แล้วใครดูช่องผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย